อันนี้นะคะ คุณแม่ก็มาดูเจ้าทายาทของเจ้าซูโม่นะคะ
พี่ใหม่
ซึ่งซึ่งตัวข้างในจะส่งเข้าประกวดใช่ไหมคะ อันนี้รุ่นอะไรอะคะ
ฟันน้ำนมตัวเมีย
ฟันน้ำนมตัวเมีย อ๋อ อันนี้คือจะส่งเข้าประกวดอ่าฟันน้ำนมรุ่นตัวเมียนะคะ อ๋อ อันนี้เราไปตรวจฟันตรวจอะไรแล้วเหรอคะ
อ่าเดี๋ยวไปครับ
อ๋อ นี่นะคะคือลูกของเจ้าซูโม่
สองปีเจ็ดเดือน
สองปีเจ็ดเดือน อืม
มาดี
มาดี อ๋อ เดี๋ยวอย่างนี้เดี๋ยวเราก็ต้องพาไปตรวจตรวจฟันตรวจอะไรอย่างนี้อ๋อ
อันนี้ข้อใครอ่ะข้อพี่ใหม่เหรอ
อ่าใช่ก็ของพวกกันเนี่ยแหละของเสี่ยดมกับกับพี่นี่แหละที่เอาน้ำเชื้อมาขาย
อ๋อของของเสียดม อ๋ออ๋อเอาน้ำเชื้อมาขายด้วย อ๋อ นี่นะคะ เราก็จะเห็นควายที่แบบว่าแต่ละลักษณะคือแบบว่าจะประกวดแต่ละรุ่นคือแตกต่างกันไปเลยนะคะ ประกวดทั้งเพศเมียเพศผู้เลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูอ่าข้ออ่าข้ออื่นๆกันต่อดีกว่าค่ะ ไปค่ะ ไปตามพี่เต๋อพี่เต๋อพาไปดิลูก